สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX CHAMP กับงบตกแต่งครึ่งล้านบาทนะครับคันนี้สะดุดตามากนะครับคันนี้เราช่วงล่างเนี่ยเอาง่ายๆช่วงล่างเราทำการยกขึ้นไป สี่จุดห้า นิ้วนะครับทำไมแต่งตั้งครึ่งล้านนะครับช่วงล่างเป็นชุดยกปีกนกจากซันนะครับ ชุดโช๊คเราก็จะใช้ตัวชุดโช้คอัพจากทาง Profender นะครับสปริงใช้ของ iRONMAN นะครับกันชนหน้าเองก็เป็นของ ARMANDO นะครับชุดแต่งด้านข้างเนี่ยกันชนหน้าบันไดข้างโทบาร์หลัง ก็จะเป็นของ ARMANDO นะครับสน็อกเกิล นี่สน็อกเกิลตัวนี้จริงๆสำหรับ HILUX CHAMP เป็นสน็อกเกิลติดแบบติดหลอกใช้งานจริงไม่ได้นะครับติดเพื่อความเท่นะครับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นของ clear view นะครับด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเองนี่เปลี่ยนลูกกระบะใหม่นะครับจะเห็นว่าจะไม่เหมือนกับ HILUX CHAMP ทั่วไปนะครับเปลี่ยนลูกกระบะใหม่ทั้งลูกนะครับส่วนล้อยางก็จะเป็น แปลงเป็นล้อหกรูนะครับแปลงเป็นหกรูแล้วล้อก็จะเป็นขนาดสิบเจ็ดนะครับคอสมิกนะครับออฟเซ็ตศูนย์จะเห็นว่าออกเป็นล้อหกรูแล้วเพราะว่าแปลงเรียบร้อยยางก็จะเป็น TOYOTA อาร์ ที สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ที่เด็ดรอบคันอีกส่วนหนึ่งก็คือชุดไฟ นะครับทั้งหมดจะเป็นของ STEDI ทั้งคันนะครับเฉพาะไฟนี่ก็เรียกว่าหลายบาท นะครับชุดไฟก็หลายบาทแล้วนะครับไฟ ไฟบนฝากระโปรงนะครับเป็น ซี โฟร์ หน้ากันชนเป็น ซี โฟร์ นะครับ ของ STEDI นี่ก็ STEDI อีกทั้งหมดนะครับส่วนเครื่องยนต์ในส่วนของด้านเครื่องยนต์เองเนี่ยก็ทำการนะครับ remap ใหม่เพิ่มแรงม้านะครับ เดินท่อไอเสียใหม่ทั้งเส้นปิดระบบ ดี พี เอฟ นะครับท่อไอเสียก็จะใช้ของ เจ ที ซี นะครับสำหรับคันนี้รายละเอียดเยอะนะครับสนใจตกแต่งรถที่มันไม่เหมือนใครติดต่อเข้ามาครับ Gazzy สี่คูณสี่ สุราษฎร์ธานีครับ
Life is what you make it. I prefer you not to fake it. To the top is where we take it. I'm just bringing home the bacon. Don't ever miss a take. What can I say? I'm not mistaken. They say I got the sauce. The recipe is Cajun. Salad and I'm dressing. Being valid is a blessing. I'm the one, no second guessing. Problem solver to them questions. L's is only lessons. They think I'm moving weight from all the ways that I was flexing. Gotta keep it clean. They know I'm not the one to mess with.